ทริปนี้พาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำสะแพทล่างครับผมอยู่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เนาะเฮ้ย
หน้าดำเองเหรอ
เอาหน้าดำพอแล้ว เฮ้ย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 
กำลังจะเปลี่ยนชิ่งหน้ากำลังจะมัด เป็นไรเนี่ยเนี่ย
ตามด้วยปลาครับ นี่ครับ
ไอ้นี่มีออกไซด์นะครับ
นี่ไอ้ชัดโดนแล้วครับจำลอยเว้ยจำลอยเว้ยโอ้ โอ้มาแล้วยี่สอง แต่ไม่ใช่เป็นปลาดุกรัสเซีย สวยงาม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทางบ้านไกลแดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับทริปนี้พาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำสะแพทล่างครับผมอยู่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เนาะโอเคก็ทริปนี้ เซียนแว่นเซียนแว่นชวนมาตกปลานะครับผมนะก็เห็นบอกว่าปลานิลมีปลานิลกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้อันดับแรกคือผมมาถึงเนี่ยบ่ายสองแล้วอากาศโคตรร้อนครับผมเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์เนาะทริปนี้ก็ค่อยๆเตรียมไปนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายครับทริปนี้ ฟังฟังจากเสียงเนาะโอเคผมปะร้อนมาก ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเดินทางของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับและทริปนี้พาทุกคนมายังอ่างเก็บน้ำสะแพทล่างนะครับและทริปนี้จริงๆเป็นครั้งที่สองครับที่ผมเดินทางมายังที่นี่เนาะแต่ที่เซอร์ไพรส์มากเลยคือการกลับมาครั้งนี้ครับบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะครับและครั้งนี้ครับก็ถูกเชื้อเชิญโดยเซียนแว่นนะเพื่อให้ผมกลับมายังที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เสียอย่างเดียวเลยสำหรับทริปนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าทริปนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันจะอยู่รอดจนถึงจบทริปนี้ไหมนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ชิงหลิวกันครับ ไม่สบายด้วยนะอากาศแบบ ร้อนด้วย สุดยอด สู้
ในช่วงเวลา ที่ฝนตกอ่อยมากำ
และเตรียมของยังไม่เสร็จดีเลยนะครับพวกเราก็ถูกต้อนรับโดยสายฝนเลยไม่รู้ว่าทริปนี้ผมจะอยู่รอดจนถึงจบทริปไหมนะด้วยสภาพอากาศแล้วก็ด้วยสุขภาพที่ไม่สบายสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับผมแต่พวกเราในตอนนี้ก็ไม่สามารถจะถอยหลังกลับไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทริปนี้เรามาลุยกันดีกว่าเนาะ มาโอเค เตรียมอาหารกันนะครับผมนี่ครับ โคเซียน อันนี้ไม่ผ่าน คิว ซี นะถุงมันแตกผมก็ไม่ได้ขายนะครับ เอามาใช้งานเองนะครับเหมือนกัน เดี๋ยวจะผสมไว้สองชุดแล้วกันเนาะ อ่านวดนิ่มกับ ผงแล้วกัน เรามาที่รูนเนาะเราต้องอ่อยหน่อย <laughs> อันนี้เป็นนวดนิ่มนะครับ อาหารหนึ่งส่วนน้ำ น้ำหกส่วนน้ำหกส่วน อ่ะ
ของคุณมันห้าสี่ชัด
เปล่าเลย สี่ห้าอ่าอันนี้นวดนิ่มนะ อาหารหนึ่งส่วนน้ำหกส่วนนะครับ แล้วก็อันนี้จิบผงนะครับ อาหารหนึ่งส่วน น้ำศูนย์จุด สี่นะประมาณ โอ้โห
ๆโอ้โห
เซียนแว่นพามา ตากฝนครับผม โอ้โหมาเนี่ยเสียงอ่ะตอนนี้นะครับผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ทีนี้ผมเริ่มตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับ ตกเป็นแบบไม้ตายเลยนะครับนี่เจ้าถิ่นสวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ เจ้าเก่าเจ้าเดิม อ่า อ่ามาทำหมายไว้
ครับผม
อ่าแล้วทริปนี้ชวนเฮามานะครับผมมาหัวทริปนี้เป็นอะไรมาหัวเนาะ
ครับ ครับผม ต้องได้ตั๋วต้องได้ตั๋ว
<laughs> อ่ะ ไอ้แหละ ได้ข่าวว่ามีส่วนใหญ่เป็นไปครับปลานิล
ปลานิลครับปลานิลใหญ่ถ้าถ้าปลานิลกินก็คือไซส์ใหญ่เลยครับ
ไซส์ใหญ่เลย
ครับ
อ๋อ
สามนิ้วสี่นิ้วผมมีครับ
อายา แล้วไอ้พวกจี้ซกไอ้นี่มันนี้มีเหรอ
มีครับแต่มันแบบค่อยกินได้เลยหน้าดินนะครับหน้าดินแบบค่อยกิน
อ่าแต่สปิวดิวก็ได้
ครับ ครับสปิวนี่เคยเข้าหลันมากินตัวหนึ่ง
อ่า
วิชกนะครับ
อ่าจัดไปนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับนี่นะครับเหยื่อตกปลาเซียนแว่นเดี๋ยวมาดูผลงานเนี่ยเนาะเฮ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่ชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครอบครัวนี้นะได้มาเจอกันอีกทีนะวันนี้ผมมาทวงสัญญานะครับผม
อ่า โอ้ยทริปนี้ผมมาสบายทริปนี้เอาไว้ก่อน
ทุกคนจำได้ไหมรอบก่อนเนี่ยผมโดนไปร้อยนะ
<laughs> เออ
ฟิตวิดพื้นห้าสิบ
เออ
แล้วก็ซิทอัพอีกไม่ใช่เรียกว่าซิทอัพอะไรก็นะ squat squat อ่าอีกห้าสิบอ่าวันนี้ผมมามาขอเป็น
อย่างละห้า สิบสควอตเออ เอาหน้าดำแล้วกันหน้าดำหน้าดำแล้วกันทริปนี้แบบสบายเอง
อย่างละร้อย เอางี้ตอนนี้เราจะพนันอะไรกัน
เอาใหญ่ชนะเอายาวอะยาว
เอายาวโอเคเอายาวเอาน้ำหนักดีกว่าไหม
อ่ะยาวชนะนะ เอาอะไรมาชั่ง
เออเนาะ
เออยาวอ่ะ
เอายาวเอายาว
อ่าโอเค
เอาสายยาวนะครับ
ยาวสุดชนะ
โอเค
ปลาอะไรก็ได้
ปลาอะไรก็ได้
อ่าโอเค
หน้าดำเองเหรอ
เอาหน้าดำพอแล้วมันที่นี้ไม่สบาย
นู่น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 
<laughs> อ่าโอเคลุย
ครับผม
ยังอยู่ปืนสวิงเฮ้ยใคร
เต็มปาก เต็มหน้าผากนี่ โอ้สวยงามเนอะอีกาเจ้าถิ่นมันต้องอย่างอี
กับผมมาได้จูกันนะนะเลย
จูเอามาเชือดเนี่ยเต็มกระตาวนี่
ที่ยังไงจูผมลงน้ำ ตั้งแต่เอาอาหารลงหายแซบเลยเหยื่อนี่ไร้กาจมากไล่ปลาน้อยนี่ดีมากนะ
มาแล้วครับโชว์หนะครับ ปลาโป๊ก
ครับทาหน้าเลยไหม
แก้มช้ำเฮ้ย เฮ้ย
อยู่
เอ้ยจะไปเฮ้ย
โอ้หลุด
เฮ้ย
โอ้ลมเนาะ
ปวดหัว อืมแตกแล้วครับ
โหการนึกป่าใหญ่ งอไม่งอเงี้ย
เพราะอันนี้มันปากใหญ่ไม่อยู่
โอ้ว่าปุ๊บโห
เขียนแว่นพามาเสียดครับ
แม็ก
อุ้ยอุ้ยพี่อุ้ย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 ยี่สก ใจ ดูดูเฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปเปอร์เลยเฮ้ยเฮ้ย ชั่ว ไปก่อนไปก่อนชั่วก่อน นี่
เบ็ดเวอร์เกินเลย
เฮ้ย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 
จะดูเปล่าอย่ามาแห้งขนาดนี้
เอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เต็มปากอาจารย์
เซียนแว่นครับเซียนแว่น
เฮ้ยเซียนแว่นครับ เซียนแว่นมันร้ายจริงๆครับนี่ครับผมเจ้าทินเซียนแว่นนี่
บอกเลยว่าใสสวยฮะ
นี่สุดยอดครับผม จำ อุ้ยอุ้ยพี่จัดโดนแล้วโอ้โห เออ
โอมีชะโดป่ะ
นี่ไงพี่ชัดนี่ไง
อืม อือหือปลาทูหรือเปล่า
เออพี่ชัดอ่ะ
นี่อย่างเกาไปตีนั่นคนเดียว สี่ห้าคนมีไหม
พี่ชัดเห็นไหม อ้าวพี่ชัด
อย่าง
ดูดิกระชังฉันอะ มีแน่น้ำบัว
คุณปล่อยมันลงน้ำเองไปขายเสีย
ไอ้เหี้ยป่ายังมีอยู่วะไอ้เหี้ย โอ้ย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 ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว นี่ครับพี่ชัด นี่ครับ โอ้ย ขำ ขำ โอ้ ไปทั้งชุด
ขอซื้อเหยื่อสักซองครับ
ฮะ
ซื้อเหยื่อครับ
โอ้ซื้อเหยื่อเหรอ เอาไปเลยเอาไปเลย โอ้มาถามซื้อเหยื่อคำตี้เลยเหรอ เอาเอานี่ไปเดี๋ยว เอาเอาไปเอาไปใจเลย ครับ เออมาครับมัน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 ครับโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ ทุกคนดูนี่ที่นอน คือตอนที่ฝนตกอ่ะผมลืมเก็บ ตอนนี้เปียกหมดเลย ไม่รู้จะแห้งเปล่าคืนนี้จะนอนได้เปล่าไม่รู้นะ เนี่ยยังเปียกเลย อ่ะตากไว้ก่อนแล้วกันโอเคครับผมตอนนี้ก็เย็นมากๆแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวกันดีกว่าครับผมมาทุกคนเดี๋ยว เย็นนี้มาทำเมนูผัดเผ็ดหมูกันนะ โอเค <coughs> มาเดี๋ยวลุยเลยครับผมมาอันดับแรกครับใส่น้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเราคั่วพริกแกงกันก่อนนะครับนี่นะครับเราจะคั่วพริกแกงให้หอมเลย ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยเด้อ อ่ะ ตามด้วยหมูครับผม เย้ คั่วให้เข้ากันเลยนะทุกคน อ้าวจะกลับแล้วเหรอครับ
กลับก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
โอเค พรุ่งนี้มา
เมื่อกี้เพิ่ง
โอ
มันห้ลุดไปเกือบไปแล้วเจอแบบน่าจะไซส์ประมาณนี้ครับยาวนี้เลยยาวประมาณนี้ไปเลย
ยเกือบไปแล้ ว โอ้โหอย่ายาวเกินยาวเกิน โอเค
<laughs> หลุดไปเสียดายมาก
พรุ่งนี้เจอกัน
ครับผมพรุ่งนี้เจอกันเช้าเช้าเจอกันนะครับผม
โอเค โอ้โหไม่อยู่ชิมฝีมือผมเลย
นะครับที่บ้านเรียกร้อง
โอเคโอเคครับผม
ครับ
เราจะตามด้วยกระชายนะครับแล้วก็พริกไทย ตามด้วยพริกนะครับนี่ใส่รวมกันไปเลยนะครับผม ผมจะตามด้วยมะเขือเลยนะครับ จะได้สุกๆผมชอบสุกๆ โย่ คั่วต่อเลยครับ กินสุดยอด ปรุงรสนะครับผม ผงชูรสด้วยน้ำปลา หัว ให้เข้ากัน เติมน้ำนิดหนึ่งครับ จะได้ซดน้ำหน่อย สุดท้ายนะครับตามด้วยโหระพาครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าคลุกเคล้า ให้เข้ากันครับปิดแก๊สเลย
อันนี้ อันนี้เก่งไงครับ
ไปได้ ได้เหรอ
อ่านุ
ครับ
เออให้ลืมเก็บเยียบอ่ะเอาเยียบไปแบบเข้าแจเนาะ
อื
อืม
มไปได้ครับผม
อร่อยครับ
นี่
มื้อที่สองละได้กินไก่โน่น่ะมื้อที่สองละ
<laughs> อื วันนี้ได้กี่ตัวละ
สี่ห้าตัวแล้วครับผม
ไอ้ยา วันนี้เจ้าถิ่นเป็นซ้อมเฮาขนาดเลยอ่ะ เลยนะครับบรรยากาศครับบรรยากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ฝนมาตก
ผมตกดีแล้วมันมาตกอาจจะไปตกกันแล้วกันนะที่นอนก็ยังไม่แห้งด้วยนะ
ตอนนี้ผมเอาครัวปิ๊กแล้วผมเอาครัวฝากมานี่นะ
ได้ครับ แต่หายมาให้พี่ชอบนะ
ครับ ยังมัน
นี่นะครับผมแค่นี้ก็สบายแล้ว ตะเกียบมือเป็นพริกแกง แล้วไปเหนียวนะ
โอ้
แสบหมดเลยนะ
โอ้ตายอ่ะเนี่ย
อ่ะโอเคเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปลุยคืนนี้กันสักนิดสักหน่อยเนาะ มาครับผม คืนนี้ เซนแว่นจะ ไปปากเบชโดเนาะ
เอาแปลงดิ
เนี่ยนะเอาไปก็ได้มา อ่ามาโอเคเราจะไปรอเซโด
เอาไป
เอ้ย ลุย แล้วพุ่งมาเจ้าเขาอย่ามาใจเนาะ ปักแน่นๆนะ เข้าเหรอ
ซอเลนมากก่อน
ส่วนอะไรมา นี่นะครับผม โอเค มาเดี๋ยวลุ้นกันคืนนี้ถ้ากินจะจะถ่ายให้เลยนะ นี่นะมีสองคันนะครับ
นี่ไอ้นู่เฝ้านะเดี๋ยวเราจะปิดก่อน
โห นอนด้วยกันนะก้า
<laughs>
โอ้เสียแม่ปื้มปีกแล้ว
อ่าโอเค จะปิดกันแล้ว
ครับผม
โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้า
ได้ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมา เพิ่มแต้ม
เอ็นแหละ
อืม
โอเคได้เลยครับผมเดี๋ยวผมเฝ้าเฮ้อ
ครับผม ครับ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ถ้าไปจากคุยชาววันเลยนะก็เดียว
อืม เอาเนาะสักคำพอละ อ่ะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับวันนี้ ไม่ไหวไม่สบายแล้วก็เพลียด้วยแบบ อยากจะขึ้นไปนอนพักผ่อนละนะครับก็เดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวเรามาลุยพร้อมๆกับพวกพี่ๆดีกว่าพรุ่งนี้เช้าก็มีแผนว่าผมจะตีปลาชะโดด้วยนะครับผมก็เตรียมคันหน้าดินมาอยู่เนาะเดี๋ยวเราตีปลาชะโดกันเอาปลาเล็กนี่แหละเกี่ยวตีเลยนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าเราจะได้เยอะปลาชะโดไหมเนาะส่วนหลิวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอปลานิลไซส์สวยๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับคืนนี้ก็เดี๋ยวผม ไม่ไหวขอตัวพักผ่อนกันดีกว่าเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม บ๊ายบาย Good morning ครับผมทุกคนก็สวัสดีเช้าวันใหม่สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยสะแพทล่างนะครับก็ถ้าใครอยู่แถวจอมทองฮอดนะครับผมแนะนำอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็สามารถมาตกปลาแคมปิ้งได้ชิลๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยดีมากๆนะครับแต่เมื่อคืนฝนแบบกระหน่ำตกทั้งคืนเลยนะครับผมสังเกตได้ว่าเช้านี้เนี่ยมีเม็ดฝนเนี่ยเกาะอยู่ตามต้นไม้ตามรถเต็มเลยนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เช้านี้เนี่ยดูบรรยากาศออกจะอึมครึมอึมครึมสักหน่อยนะครับผมน่าจะมีผลกระทบกับปลาพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันดีกว่า Good morning ครับผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่ของอ่างเก็บน้ำสะแพทล่างนะครับเช้านี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยคือไม่คิดว่าบรรยากาศจะดีขนาดนี้ครับคือแบบมีหมอกมีอะไรแบบเออรู้สึกฟินดีแล้วก็อากาศแบบเย็นสบายครับผมเนาะสำหรับเช้านี้ก็พี่ๆเขามากันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวถึงเวลาเราจะไปลุยตกปลากันนะครับผมอาการไม่สบายเนาะก็ยังแบบ ทรงๆอยู่นะครับผมเมื่อคืนก็ หลับๆตื่นๆยังไงก็ไม่รู้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดก็ พยายาม มาทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะไม่ช่วงเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยลงคลิปน้อยมากนะครับเพราะว่างานค่อนข้าง เยอะยุ่งนะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยเนาะสำหรับใครที่ คิดถึงแล้วก็ตามดูคลิปอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันครับดูว่าวันนี้เราจะเจอปลานิลไซส์สวยๆหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ผมเจอ ดาราทุกคน หมอปินอะหมอปินอะเขามาวิ่งเนี่ยเขายิ้มให้ผมอยู่นะ โอ้ โอเคปะเดี๋ยวไปตกปลากันดีกว่า มาทุกคน เดี๋ยวคือปลาชะโดมันกวนชิบหายเลย นี่ เดี๋ยวเราจะลอง ไปตีปลาชะโดดูแล้วกันเนาะคือมันจิบหน้าเบ็ดพวกเราเยอะมากบึกปับบึกปับ มันต้องสั่งสอนสักหน่อยนะ อ่าเดี๋ยวเซตอุปกรณ์นะก่อนนะครับเดี๋ยวตีเป็นแบบ ลอยแล้วกันเนาะ
ครับ
ละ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  นี่นะครับใช้ปลาสดๆ
โอ้เดี๋ยวผมมีมีมีถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวผมครับ
ไป let's go มาเดี๋ยวลุ้นกันครับผมเนาะตีอันนี้ตีเหยื่อสดนะแล้วก็ใช้ลอกเป็นเบอร์ ห้าพัน คันเก้าฟุตนะครับส่วนสายนี้เป็นสายไฮฟินยี่สิบปอนด์นะครับ fluoro yellow นะครับผม ขายดีมากขายดีโคตรๆนะครับ ดีไม่ดีก็ดูที่ยอดขายเนาะ มาเดี๋ยวลุ้นกันครับ แต่ว่า ตะกั่วมันตกหน้านี่นะ
ผมโทรหาอีกทีนะวันนี้
มาแล้วปลาโปก เออปลาอย่างเงี้ย แก้มช้ำดินไป อืม โอ้โหเช้านี้ครับ สายมาครับแดดโคตรแรง
แดงปะตอง
ไปวะ
วันนี้วันนี้
โอ้ ฮ่า
ปังมา
เซียนแว่น
มีเออนะครับขนมปังอ่ะ
มาแฮมแล้ว
เช้านี้ตัวแรกครับ
มาลูนเยอะก่อน
ไซส์สวย
ใช้งามใช้งาม อืม
ไอ้จริงก็งัดมันนี่ดิ
มันมาดิแหงมันดี
โอ้แต่ใกล้มันไม่ได้เออกุ้งว่ะ เดี๋ยวน้องเก๋า
โอ้ยย
ลุด ลุด
กำลังจะเปลี่ยนชิ่งหน้ากำลังจะมัด เป็นไรเนี่ยเนี่ย
ถ้าว่าลุดแน่ตัวนี้นะตัวใหญ่กุ้งมันลุดแน่ มันต้องลุดแน่ ลุดลุดลุดโอ้
บรรลุ
ลุดลุด
เต็มปากเข้าคอปุ่น
ลุด ลุด โอ้ย
ได้แล้ว
โอเค ว้าโทษ
อย่างใหญ่
ไม้แรกเรารอเลยว่ะ
ลุด
อืมใส่นางฟ้า
ครับ
เท่มา ไอ้นี่มีอ่ะ
Beautiful
เอาดิใส่
no no
ถุงมือด้วยกัน
ฮาร่าโน เด้
ละ
โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ครับผม ยอดเป็นไงครับพี่ชัด
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
ปลาอะไร
ปลานิลครับ
ปลากระจก
นู่นคนนึงนะได้
อ่าทางนู้นได้ปลานิลตัวหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้นะแก้เปลี่ยนตกสามหกกับหกสามเลยนะครับ ลุ้นดู เหยื่อปลาชะโดก็นุ่นนะครับนี่ ทางนี้เซียนแว่นครับ
เดี๋ยวเบิร์ดช่วย เอาป่าใส่กระสอบปิกบ้านครับผม
ดูช่วยกันโยกเนาะ
ช่วยกันยก
เอ้ย มาลุ้นต่อ เฮ้ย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  หลุดไปพี่ชัดหลุดไป หลุดหลุดหลุดหวานหวานพุดพุดหวานหวานหลุดหลุดพุดพุดหวานหวานพุดพุดหวานหวานหลุดหลุด
โอ้ก็อยู่ตรง
หลุดหลุดหวานหวานพุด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 หวานหวานพุดหลุดพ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 ุด
อ่ามีไซส์นะครับ
นี
ยาวก่อ่
ยาว
เอาได้ยาวแล้วเว้ย
เออ
ชะโดก็เล่นกันว่ะเนาะ
เล่นหมดเลย
ได้ยาวแล้วจ้า คนตาดำมาแล้วเว้ยได้ยาวแล้ว
เฮ้ย เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ ปึ๊ก นี่ไง ไอโดแน่นอน
ไอโดแน่นอนไง
ส่งขนาดอ่ะ เออ ครับ เออครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำเมนูปลากันนะครับ ปลาเพื่อนพี่ชัดนะ ต้มยำ ตะไคร้ ขมิ้น นะครับแล้วก็ข่า อ่าตามด้วยปลาครับ เกลือ เพิ่มความหวาน ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ ผงนัวครับ น้ำปลา พริกขี้หนูนะครับ อ่ะปิดเลยนะปิดแก๊สเลยเนาะ มะนาวครับ กินแซ่บๆตามด้วยใบกะเพรา อ่ะ แค่นี้ครับผมเรียบร้อยครับ จดเข้าจดน้ำกันก่อน
Delicious. It's good. Chef.
เอาจิ้มปลาหน่อยครับ
เนี่ยตกได้เมื่อกี้ครับ
เฮ้ยไม่หัวใจ
อร่อย อร่อย รู้ท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวลองตัวนี้นะครับ ปลาเดวิดตกได้
อืม มับ
อือหือ
ก้าง ไปได้เหมาะ
ใช่ใช่
อ่า
อือหือ
ผม
ถ้าเราบ่มีจอนด้วยกับเปิ้น
ที่เอาปลา ไซส์ใหญ่หั่นกามาเผาเนาะ โอเคครับผมไป
เอาไว้ขิงอันนั้นเอาไว้ขิง
อ๋ออันนั้นมาขิงเหรอโอเค
เออเอาไว้ขิงไม่ได้มีไว้กินอันนั้นอ่ะ
อ่า
เออปัจจัยละ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็นใจเย็นโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย อู้ อู้สุดไป เฮ้ย นี่ครับเจ้าถิ่นของแท้
นี่แหละลง
เพื่อนบอกเพื่อนห้องไปกินข้าวกินข้าว เสียนแว่นครับผมสวยงามป้ากี่ข้าวแล้วเนาะ ไหลไหลไหล นี่ไอ้ชัดโดนแล้วครับจำลอยเว้ยจำลอยเว้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้ลุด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 
เหี้ยปูด
ลุด
เจ็ดเค
คุณไม่ยอมปล่อยอ่ะ โดน
เฮ้ย
มันว่ายมาใส่เลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดูจะเป็นกล้องครับผม
โอ้โห เออ โอ้ยมาแล้วครับผมว้าว
เต็มปากเลย
เต็มปากเลยครับใช้งามอยู่เนอะที่ปุ่มป๊อปปูดอ่ะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เก็บของเสร็จละ ไม่ไหวไม่สบาย เดี๋ยวดูแลตัวเองก่อนดีกว่าเดี๋ยวกลับก่อนดีกว่าครับทริปนี้ไม่สบายร่างกายไม่เต็มร้อยเลย กลัวไม่ได้เจอทุกคนเนาะ หายไปนานโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนดีกว่า จะเป็นลม เอา
โอ้ยังเก็บละ
จะปิกก่อนแล้วนะ
โอ้ตายแล้วยังไม่ได้นับไม่ได้นับป่าด้วยเนี่ย
บอยละ ยอม นี่เดี๋ยวเราหน้ามาแก้ตัวใหม่
ครับผม
ทริปนี้มัน เมื่อยเว้ยโอ้ไอ้นี่อย่างไรเนี่ยเยอะโชว์โอ้โห อ่าทริปนี้ ยอมแพ้พิชัดครับผม ติดไว้ก่อนเนาะ
ติดไว้ก่อน
โหไม่สบายไม่ไหว
ถึงว่าไม่สบายก็โอเคไม่รอบหน้าเดี๋ยวรอบหน้าก่อนจะตกปลากับผมต้องวิดพื้นร้อยทีนะ
เฮ้ย <laughs> เป็นลมพอดี อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าติดไว้ก่อนนะ
ครับผม ครับ
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบาย อยากเห็นปลาไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องยก